ครั้งสุดท้ายแจกเงินกี่แสน
สามแสนบาทครับ
รับไปแล้วครับ
ซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ จะซื้อสักหนึ่งร้อยใบ
ไอ้หวยไม่สนใจหรอกกูสนใจตังค์ใคร
ตังค์คนละครึ่งผมก็เยอะไง
คนละครึ่งไอ้ตังกู
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลย นี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆฮ่าๆจะได้มาดูกันนะ
ครับสวัสดีพี่บอดี้ของOzrealmanทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเรามีภารกิจใหญ่ใหญ่มากใหญ่แบบไม่รู้จะใหญ่ยังไงแล้วนะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นการแก้บนที่ใหญ่ที่สุดชีวิตการแก้บนของช่องOzrealmanนี้นะคะ เราจะแก้บนด้วยไข่ต้มนะคะ ทั้งหมด หนึ่งหมื่น ฟองก็คือ
พูดผิดป่ะเนี่ย
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟองนั่นแหละ
พูดผิดหรือเปล่า
ผิดอะไร
หนึ่งพันหรือเปล่า
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วคุณได้ยินไม่ผิดค่ะก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟองนั่นก็คือ หนึ่งหมื่น นั่นแหละ
พูดเล่นเปล่า
พูดจริง
จริงนะ
เออ
โอ้ไม่ได้หลอกนะ
ไม่หลอกคลิปนี้ถ้าหลอกนี่มึงกด report ช่องกูไปนะ
เดี๋ยวเป็นมหากาพย์
เออ
ตอนนี้กำลังจะไปเอาไข่
ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาไข่สดมาใช่ไหมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มไอตอนต้มเนี่ยน่าจะหนักอยู่ต้องถามนี่เขาเรียกว่าบุคคลที่ต้มไข่มาทั้งชีวิต
รับจ็อบ
เป็นเป็นนักต้มตุ๋นใช่ไหมเราอ่ะ
โอ้โห
ครับ
เนี่ยไหว้เนี่ยไหว้เนี่ยนิ้วอย่างงอไหว้ดีๆ
เดี๋ยวกูเกี่ยวตาแม่งเลย
ชอบล้อชอบแซว
เขาเขาเรียกว่าคนคนคนมีอย่างเงี้ยดังนะ
เขาเรียกว่ามหาเศรษฐีเห็นไหมครับ
ใช่ไหม
เห็นไหมเห็นคุณหม่ำไหม
หม่ำหม่ำเขาก็นิ้วนี้เหมือนกัน
นี่ถ้าอยากรวยต้องมาทำนิ้วอย่างนี้นะครับ
เมียกูเป็นอย่างนี้ไม่เห็นมึงรวยเลย
เดี๋ยวนะเมียมึงง่อยอย่างนั้นน่ะถ้านั้นง่อย
กูว่าไม่ง่อยอย่างเดียวไทยกอแตกว่ะ
ไม่ได้มีแค่ไข่เก้าพันเก้าไข่ต้มเก้าพันเก้าเอ้ยไม่ได้มี
หมื่นนั่นแหละหมื่นนั่นแหละ
ไม่ได้มีไข่ต้มแค่หนึ่งหมื่นฟองแต่ว่าจะมีไอ้ลูกปั้นไก่อีกสองตัวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินทางไปแก้บนกันที่สีชนคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนอ่าก็คือตัวละหนึ่งจุดหกหนึ่งจุดหก
ห้าหมื่นกว่าบาท
ใช่มันเป็นมันเป็นไก่ทองไก่เงิน
ส่วนไข่ที่หลังจากเราทำการแก้บนแล้วเดี๋ยวเราก็จะแจกชาวบ้านชุดนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะหนักแค่ไหนแล้ว
นับให้ดูไหมไข่
โอ้ยควยเหอะนับเหอะ
Two hours later.
พ่อกูกังวลมากกว่ากู
กลัวไข่แตก พ่อจะนั่งเฝ้าไข่จริงเหรอ
จะนั่งเฝ้าไข่น่ะ
ไม่จริงมั้ง ก็บอกกูขับเบาๆก็ได้ไม่แตกหรอก
อ๋อนั่งเฝ้าไข่เหรอ
ใช่เหรอ
สรุปพ่อกลัวหล่นทับไข่ตึ้ง
หล่นทับไข่แตกหมดเลยดูจากมุมนี้นี่พ่อดูเป็นคนลำบากมากเลย ต้องทำงานสู้ชีวิต
ลูกเคี้ย
แลกเงินเดือน
เออแบบลูกแบบ
ไม่เลี้ยงดู
ไม่เลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยต้องมาทำงานแลกเงินเดือนแล้วดูอีกตัวนั่งนั่งรออยู่ในห้องแอร์เลย
เย็นฉ่ำ
เย็นฉ่ำ
หลับแล้วมั้ง
ดูพ่อ
Forty-eight hours later.
โอเคค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปสู่ภาคใต้กันแล้วนะคะก็คือวัดไอ้ไข่นะคะเอ้ยเขาเรียกอะไรนะวัดเจดีย์ที่สีชนนะจ๊ะแล้วก็รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไปเขาเรียกอะไรเสี่ยงโชคนิดนึง
เหมาหวยมีอะไรบ้างที่เราแก้บน
กล้องอยู่นะอย่าแก้ผ้านะ
อะไรนะ
ที่เรามีแก้บนอ่ะ
อ๋อ ก็
บนอะไรไปบ้าง
มี
หมาเข้าไปหมด
ที่เอาไปแก้บนนะคะ
ก็คือเอาหมาไปให้หมด
ใช่ไม่ใช่ก็ก็คือจะมีไข่ทั้งหมด หมื่น ฟองเป็นไข่ต้มนะคะซึ่งพอเราหลังจากเราแก้บนเสร็จเนี่ยเราจะทำการแจกทันทีเพื่อว่า
ทำบุญ
ใช่ทำบุญทันทีกับคนชาวบ้านแถวนั้นแล้วก็คนที่เขาไม่มีจะกินหรืออะไรก็ตามแต่แถวนั้นเราจะทำบุญ
มีกินก็แจก
ใช่ใครมีกินไม่มีกินแจกหมดโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเจดีย์นะจ๊ะ ฮะ
วันนี้ขอเสนอสุภาษิต
อะไรอ่ะ
นี่มันยิ้วชัน
รักเพื่อนช่วยเพื่อนเลือกลอง
ทำไมอ่ะ
พี่มองไม่เห็นพี่ก็ไม่บอก ดูในกล้องยังไม่เท่าไหร่
ไม่ปกติเอ้ยดูในกล้องก็ปกตินะ
ดูในกล้องไม่เท่าไหร่
แต่
ด้วยตาหน้าขาว
เดี๋ยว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 เปิดแฟลชช่วย
หน้าขาวคอดำเหรอ
หน้าขาวปากโอ้โหหน้าเหลืองเลยเนี่ย
บูลลี่คน
พี่โบเขาแต่งไว้เผื่อนี่เผื่อเผื่อในกล้อง
หลอกให้เขาแต่งนี้แหละเขาคิดว่าเขาสวยปล่อยเขาเลย
เพราะว่า
เดี๋ยวเข้าไปในวัดนะ
วิ่งหนีกันหมดเลยพี่ต้องอยู่ตั้งแต่เช้าจดเย็นนะ
อ๋อเลยเอาให้อยู่ใช่ไหม
แล้วหน้านี่ลอยตลอดเวลานะไม่รู้เป็นไรยิงอะไรตั้งหนาหน้านี่ลอยมาแล้ว
กำลังช่วยทานอยู่ไงเนี่ย
กำลังแก้อยู่
ใช่แก้อยู่แก้อยู่สาวๆแต่งหน้าอยู่ครับก่อนเข้าวัดแต่งสวยอยู่
เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยเหมือนแก้ผ้า
อ่าจัดไปจะได้สวยๆมาแก้บน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ไหนวะพี่
ตอนนี้เหรอ
อยู่สีชนแล้ว
ตอนนี้เหรอ
ตกใจ
สามโลถึงวัดแล้ว
ใช่
ดูดูสภาพคนขับดิอยู่ๆก็เหมือนขาด้วนนะ
หนึ่ง
โอ้โหขาม่วงด้วย
ขาม่วง
ขาด้วนด้วยขาม่วงด้วย
ขาม่วงมากเลยอ่ะ
ขับมาได้ไงวะขาด้วน
ดูดิทำไมเท่านี้
เงาเขาไปเก็บดิ
เฮ้ยตอนนี้ลุงลุงของน่าสงสารมาก
เฮ้ยเอาเอาเอาแต่เช้าเลยเหรอระวังระวังสำลักนะ
ใส่กุ้งเพิ่ม
มึงใส่วาซาบิ
วาซาบิมาประมาณครึ่งหลอด
เอาอีกแล้วเหรอ
ร้อนเราเบื่อทั้งนั้นเลย
เป็นที่อะไร
โอ้ผมสั่งเส้นเล็กทำไมผมได้เส้นใหญ่อะครับ
โอ้โห
นี่คือไก่ที่เราจะนำไปแก้บนในครั้งนี้จ้ะก็จะมีไก่เงินแล้วก็ไก่ทอง
ไก่กระจก
สูงเท่าไหร่นั้นหนึ่ง หนึ่งจุดหกเป็นแบบไก่กระจกด้วย
อ่าหนึ่งจุดหกเมตร
ใช่
ตอนแรกตอนแรกแม่บอกว่าเดี๋ยวถ้าไหว้เสร็จอะไรเสร็จก็เอากลับไปที่บ้านแม่บอกว่าอยากตั้งหน้าบ้านเป็นคู่
เอากลับไม่ได้สิ
กลับ
เขา
งี้
ไม่ได้ไว้ที่นี่
ต้องเอาไว้ที่นี่
ตอนแรกกูกูกูบอกว่าเนี่ยยกได้ง่ายๆอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะพี่
อ่าฮะ สามสี่ร้อยโลนะ
โอ้โหหนักมาก
สามสี่ ตัวละก็ก็หมดนี่ก็ประมาณเกือบตัน
ใช่
ก็ต้องรถขนอย่างเดียวอ่ะเกือบหนักเท่าพี่ยิ้มอ่ะ
ปะ
อ่า
เอ้าใครอยากเล่า
<laughs> พี่ยิ้มไง
โอเคเดี๋ยว
เออ
หนักตันกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พวกพี่เขาจัดการให้เราเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปที่วัดก่อนใช่ปะยิ้มต้องถือประทัดไปกล่องเดียวใช่ปะแล้วเยลก็ต้องถือเป็นไก่ตัวน้อยๆไปเพื่อเป็นตัวแทนส่วนอันนี้เดี๋ยวเขาจะเอายกไปไว้ที่อะไรนะภูเขาไก่อะคะ
อ่า ลานลาน มันจะมีลาน
ลานปล่อยไก่
ใช่
อ๋ออันนี้นู่นร้านมาลัยทองนะจ๊ะอันนี้ถ้าใครอยากจะมาแก้บนหรือว่ามีขายวัตถุมงคลอะไรด้วยปะ
แก้บนนั่นแหละ อ่าใช่ให้เช่าให้เช่า
อ่าอ่ามีให้เช่าวัตถุมงคลด้วย
พี่เขามีเพจถ้าแบบว่าไปดูราคาสอบถามเขาได้ในเพจ
เออ เดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้
โอ้โหแปะแล้วแหลง
<laughs> ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงตรงนี้
โอ้โห
ตรงไหนนะ
เฮ้ยอย่าเลยมันเดี๋ยวมันขับรถไม่ไหว
เหมือนมันยังไม่ค่อยตื่นยังไงไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ
แปะไว้ในนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยแล้วกัน
โอ๊ยอะไรอย่าง
อ๋อ
ตากุ้งยิงเหรอ
เงี้ย
ฮะ
เป็นตากุ้งยิงเหรอ
อีกแล้วเหรอ
หาหน้าดิ
ตากุ้งยิงปากนกกระจอก
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
เป็นทุกอย่างเลย
ใช่เหรอ
เป็นคนที่
จริง
ไป
สกปรกมาก
ปะเนี่ย
ไปแอบดูใครอาบน้ำมา
ตูดเป็น
เมีย
อืม
ยังจะแอบดูอีกเหรอรุ่นเนี้ยมึงไม่รู้หรอว่าตรงเนี้ยมึงอะบวมขึ้นไปแบบ
กูเพิ่งตื่น
ไม่ใช่ มึงหลับตา
ทุกคนรู้
กล้อง
เอฟ ซี รู้
ว่ามึงเป็นตากุ้งยิง
โอ้ตุย
ไม่เป็น
<laughs> แต่มึงปฏิเสธ
แม่งตุยวะ
ไม่เป็นจริงๆดูเฮ้ย
ไปทำอะไรมา <laughs>
บ้าบอบอ
หน้าวงหน้าวัดก็ไม่เว้น
ในวัด เดี๋ยวในวัดในวาเราเราเราเล่าไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยหยาบได้ที่นี่เราไม่ควรหยาบเออ
ไป เออ เออ อ๋อข้อหยาบอ๋อ เออเออ ต้องถามอะไรแบบนี้
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
ตอบมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
เช็ดเช็ดแก้เขิน ตอนนี้เกิด
ตอนนี้
อาเพศ
อาเพศอะไร
อาเพศเนี่ยฝนตก
อาบังอาบัง
อาบัติ
เอออา
<laughs> อาบัติ
มึงก็ติดคุกอะ
เดี๋ยวต้องเลื่อนไปศึกแล้วเอาที่อาบัติแล้วตอนนี้ฝนตก
ใช่ฝนตก
โหแล้วแบบไข่ก็ยังไม่ได้ลงเลยประทัดก็ยังไม่ได้จุดเลย
ใช่ใช่ ตอนนี้ประทัดย่อออกมาละ
น้ำยังไม่ได้อาบฟันก็ยังไม่ได้แปรง
กูเหรอ กูสกปรก
<laughs> เห็นเยลบอกว่าไปสืบมาแล้วเดี๋ยวเอาไข่เข้าไปแค่เป็นตัวแทนไม่ต้องเอาเข้าไปหมดอ๋อ
อ่ะฮะ ก็เราเอามาหมื่นฟองเอาตัวแทนเข้าไปใบเดียวพอ
กะจะเอาเป็นหน้าเป็นตาซะหน่อยแบบโอ้โหพวกนี้เว้ย
อ๋อแบบเดินอลังการเว้ยเออ
นะ เดี๋ยวเราขนยุตัวกันดีกว่าเดี๋ยวไปแก้บนกันครับโอเค
เออเออ ใช่ใช่
นี่รถ Exclusive
ที่สุดอะที่นี่คือเขามีรถแบบว่าเอาไว้แบบให้ขนอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะ
วี ไอ พี
มีคนมาแก้บนด้วยไข่ต้มเยอะไหมอะ
เยอะเป็นหมื่นหมื่นแผงก็มี
โอ้โห
โอเคค่ะก็เดี๋ยวไข่ที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแจกแล้วนะคะจะได้กระจายกระจายกันไปจะได้กินกันทุกๆคนใช่
อ่าเดี๋ยวเราก็แจก เพราะว่าจะได้ เป็นทานกัน ทำบุญแล้วเราก็มาทำทานกัน
ใช่ ทำบุญทำทาน
หยิบได้เลยค่ะอยากได้กี่แผงก็หยิบกันไปได้เลยค่ะ
ไข่ไข่แก้บนครับ
ต้มแล้วครับต้มแล้วครับ
เป็นไข่ต้มแล้วนะคะหยิบไปได้เลยค่ะ
ได้มีโชคมีลาภกันครับ
ค่ะ
อ่าแผงสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายได้โชคลาภสุดยอด
ไป
วันนี้เลย
แผงสุดท้ายแจกเงินกี่แสน
สามแสนบาทครับ
รับไปแล้วครับ เออป้าไม่เชื่อด้วย
ป้าไม่เชื่อหน้ากูไม่มีตังค์ไง
<laughs> โอ้ไม่รอรับเงินรางวัลเลยเอฟ
ว่างี้เลย
ซี เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างซาวดนตรีให้แทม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 โอ้ยขอบคุณมากมากเลย
อ่า แลกเสื้อกันด้วยไหม
เลย
แลกเสื้อแลกเสื้อ
เอาฝากฝากร้านฝากร้านฝากร้านอ่ะฝากร้าน
อ่าฝากร้านให้พี่เขาหน่อยเร็วนี่
อ่า Air and Service กิตินะครับ ที่กำชับไว้สารหนูใส่ทุกอันนะ
ไหนอ่ะนี่ใช่ป่ะ
ใส่ทุกทุกใบนะ
สลอด
ทุกใบแล้วนะ
ขี้แตกทุกคนเวรกรรมมึงอะ
เดี๋ยวเรามาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะจะซื้อสักหนึ่งร้อยใบเดี๋ยวมาดูว่ามันจะถูก
หนึ่งร้อยใบ
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat Pull up in a drop top fuck who wanna be
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ
ตอนนี้เราซื้อหวยมาทั้งหมดหนึ่งร้อยใบ
ไอ้หวยกูไม่สนใจหรอกกูสนใจตังค์ใคร
ยังไงก็ถูกแน่นอน
ตังคนละครึ่งผมก็เยวไง
คนละครึ่งหาอะไรตังกูกูมันจ่ายเมื่อกี้นะสิบใบ
เฮ้ยจ่ายตังค์ให้เขาดิเดี๋ยวเขาโมเม
เออเดี๋ยวเรามาถูกแล้วโมโมเมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปตรวจกันคลิปหน้าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าถ้าเยลีเห็น
เดี๋ยว ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยดิ
เนี่ยต้องกรี๊ดแน่นอน
งวดที่งวดที่อะไร
งวดที่หนึ่งธันวาไม่เอาเดี๋ยวพี่เหงื่อพี่มันจะเป็น
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดี เอ็นเอ มันจะไปติดอยู่ตรงนี้ กูปัดเหงื่อกู
ยังไงมันก็ถูก
รางวัลที่หนึ่งไหม
ต้องโดนทั้งใบอ่ะ
ฮะ
รางวัลที่หนึ่งไหม
สองพันตรงเนี้ยกองเนี้ยมีสองพัน
เขาว่ากันว่าตอนนี้มันฮิตในโซเชียลมากเขาบอกว่าถ้าถ้าแบบซื้อลอตเตอรี่เนี่ยแล้วเจอแบบว่า
ไหนไหนพี่แป๊บ อ่า
โชว์หน่อย
ผีน้อยตรงเนี้ยยังอ่ายังไง
ไหน
นี่เลยนี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งมือบังอ๋อไอตัวไอตัวมุมขวาบน
อ๋อมันจะมีนกมีไก่มีอะไร
เออ ใช่ใช่เขาบอกว่ายังไงก็รางวัลใหญ่
แต่แต่ว่าหลักๆเป็นผี
ใบที่ไม่มีก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮิปโป
ก็ไม่มีทุกใบ ก็ไม่มีทุกใบ
อ๋อตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่น
อะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหม
ใช่
อ๋อ
ฮิปโปดอกไม้
มึงไม่เคยโดนผีหลอกดิ
ใช่เนี่ยฮิปโปดอกไม้อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปอ่าโอเคตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปเอาไก่
อันนี้จะโดนพี่แตงหลอกหรือเปล่าก็
เขาภูเขา
เงินกับไก่ทองไปตั้งที่ภูเขาไก่เออเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะเยอะก็ไม่เคยไปเหมือนกันว่าภูเขาไก่เนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่ มาถึงแล้ว
ไม่รู้กูมั่วเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ไก่เยอะมากแถวนี้แหละ
ใช่ป่ะนี่ไงนี่ไงรถเราอยู่นี่ไง
นี่แหละใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
เดี๋ยวมึงมึงจะมีของกินอยู่ในมือทุกฉากไม่ได้นะ
ใช่เหรอ
ฉากว่าเช้าก็มาม่าอันนี้ก็พิซซ่า
จริงดิ
ขั้นตอนสุดท้าย
ใช่ที่เราจะเสร็จขั้นตอนการแก้บนแล้วนั่นก็คือถวายแล้วก็บอกไอ้ไข่ว่าเรามาทำตามสัญญาทั้งหมดแล้วนะก็บอกว่าเนี่ยแหละว่าเออ
อ่า ถูกต้อง
มาถวาย
เรามา
ไอ้ไข่เรา
นะ
ถวาย
มาถวายตามที่เราได้บอกไว้แล้วนะ
อ่าเอามาตั้งไว้ตรงนี้เชิญมาเล่นได้นะ
อ๋อเธอมาเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่
เชิญเพื่อนมาอยู่ในนี้อ่ะจริงๆจริงๆ
ใช่เหรอ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
จริงๆในทุกตัวในเนี้ย
วิญญาณ
ถูกต้อง
วิญญาณไก่
ไอ้ไข่อ่ะคือไอ้ไข่เขาจะมีเพื่อนเป็นกุมารเยอะเขาจะเชิญเพื่อนๆเขามาอยู่
อ๋อ ไปศึกษา
ศึกษามาเยอะ
เอาจริงนี่แบบไม่เชื่อ <laughs> พยายามมองตาอยู่ว่าล็อกแรกหรือเปล่า
เรื่องเรื่องจริงเปล่าน้องๆหน้าตาก็ไม่เชื่อแล้ว
อ่ะดูตาดูตา อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเพราะ
เรื่องจริงอ่ะเรื่องจริง ถือว่าเชื่อสักเรื่อง
เพราะว่าพี่พี่ศึกษาเกี่ยวกับไข่วัดเจดีย์
โอเค
อยู่พอสมควร
ถือว่าเชื่อถือว่าเชื่อ
แล้วทำไมลิ้นต้องพันวะ อ่ะเชื่อก็เชื่อ
เยี่ยม
โอเคค่ะเราได้ทำการแก้บนเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนใครที่อยาก
อ่ะแกละ
ที่เหลือแกละถูกต้องเฮ้ย
กำลังจะเล่นเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้เราไปชอบแย่งชอบแย่งกันเล่นอ่ะ
<laughs> ทันทันทัน ทัน
ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าลอตเตอรี่เนี่ยถูกกี่ใบอะไรยังไงก็เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่ง
อีพีหน้า สนุกอีวันตรวจหวยแน่นอน
ใช่
จริง
มึงจะวุ่นแน่นอนหนึ่งร้อยใบอ่ะ